ทำไมการทำลายอนุสาวรีย์ม้าทองของเขมรถึงมีความสำคัญ เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ทหารไทยได้ยิงทำลายอนุสาวรีย์ม้าทองของเขมร คำถามสำคัญคือ ทำไมทหารไทยต้องเสียกระสุนราคานัดละเกือบแสน ไปทำลายรูปปั้นม้าแค่ตัวเดียว อนุสาวรีย์ม้าทองตัวนี้ไม่ใช่แค่รูปปั้นตกแต่ง แต่มีความสำคัญสูงมากต่อกองทัพกัมพูชา ในสองมิติหลัก 1. เป็นสัญลักษณ์ หรือมาสคอตของหน่วยกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกัมพูชา ที่เป็นหน่วยรบหลักในการคุกคามไทย 2. ที่ตั้งของรูปปั้นอยู่ที่ศูนย์บัญชาการของกองพันทหารราบสนับสนุนที่ 384 ซึ่งเป็นหน่วยรบหลักของกองพลสนับสนุนที่ 3 ซึ่งที่ตั้งนี้อยู่ตรงข้ามกับช่องภูผาหลึก จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของหน่วยสั่งการกำลังพลระดับกองร้อย และฐานปฏิบัติการต่างๆ ของทหารเขมรในพื้นที่โดยรอบ ดังนั้น การที่ทหารไทยยิงทำลายรูปปั้นม้าทอง จึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการตอบโต้อย่างเด็ดขาด และเป็นการทำลายขวัญกำลังใจ พร้อมทั้งเป็นการแสดงให้ฝ่ายเขมรเห็นว่า ที่ตั้งสำคัญได้ถูกโจมตี ถูกทำลาย และถูกฝ่ายไทยยึดครองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากเปรียบเทียบกับงบประมาณที่ถูกใช้ไป แลกกับการทำให้ทหารเขมรมีขวัญกำลังใจในการรบตกต่ำลง มีประสิทธิภาพในการคุกคามชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนไทยลดลง ก็นับว่ากระสุนนัดนี้คุ้มค่า